โอ้ยเพื่อนเข้า free spin ก่อนเพื่อนเข้าเข้าเข้าเลยเพื่อนเข้าเข้าเข้าไปดิเอาเข้าไปเพื่อนเพื่อนเอ๋ย
คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เป็นรายการที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีภาระทางการเงิน ควรดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ปลไม่ควรดูรายการนี้เพียงคนเดียว ควรชวนทั้งบ้านมาดูด้วยกันนะจ๊ะ
สวัสดีครับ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  ก็อันดับแรกเลยนะครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับโอ้โห ลมหายใจกูจะหมด อ่ะก็ไม่ต้องตกใจนะครับวันนี้มาในช่องใหม่อีกแล้วนะครับชื่อช่องว่าบินเข้าไม่ใช่สิ บินเข้าไป เอ็กซ์ หนึ่ง ก็ถูกแล้วนี่ว่ากูจะไปจำปั๊บทำไมนะครับ <laughs> ก็ช่องปั๊บเข้าไปนะครับโดนระงับการลงคลิปไปประมาณเจ็ดวันนะครับเดี๋ยวยังไงก็มาลงคลิปที่ช่องนี้กันก่อนนะครับแล้วก็ช่องนี้จะมีคอนเทนต์ใหม่เพื่อนๆครับนั่นก็คือ การเอาเทคนิคและวิธีการของเพื่อนๆในกลุ่มนะครับอ่าไม่ว่าจะหน้าเก่าหน้าใหม่ต่างๆนะครับผมได้ขอไปเพื่อนตอนนี้มีเทคนิคเยอะแยะมากมายนะครับที่จะเอามานำเสนอให้กับ เพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube ของผมช่องนี้นะครับไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ <laughs> อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานึงครับวันนี้เปิดหัวคลิปแรกนะครับครั้งแรก เราจะเริ่มต้นด้วย เทคนิคของช่องเบ็ดบาทนะครับใครที่ยังไม่รู้ว่าช่องเบ็ดบาทคือช่องไหนเพื่อนครับเดี๋ยวผมจะขึ้นโลโก้ของเขาให้ที่มุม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 ขวามือด้านบนนะ โอเค นะครับอันนี้อันนี้ อันนี้ได้ไหม อ่ะนะจ๊ะก็ไปติดตามกันด้วยนะครับให้เครดิตเขา นะครับสำหรับ ในกลุ่มนะครับใครที่ให้ เทคนิคมานะครับผมจะลองเอามาปั่นดูนะครับแล้วก็ทำเป็นวิดีโอไว้ให้นะครับเออให้เครดิตด้วยเพื่อนให้เครดิตด้วย <laughs> นะจ๊ะ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไป ทดสอบเทคนิคนี้ก่อนนะครับ ของช่องเบ็ดบาทนะครับไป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  ก็สำหรับของสำหรับเทคนิคของช่องเบ็ดบาทนะครับเดี๋ยวก่อนเอ่อขออธิบายก่อนนะครับช่องเบ็ดบาทก็คือช่องอีเจโซนั่นเองนะครับเจโซเก่านะเจโซบางบ่อใครที่ยังไม่รู้ก็ไปกดติดตามของเขาไว้ด้วยนะครับแต่อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ <laughs> นะครับก็เทคนิคของเขาง่ายๆเลยเพื่อนๆครับกด auto turbo สามสิบครั้งนะครับแล้วก็เข้าซื้อ free spin นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวลองมาใช้ดูแล้วกันนะ ว่ามันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงด้วยทุน สองพัน บาทเอ้ยไม่ใช่สิกูดูไง สองพัน กูเติมมา หนึ่งพัน <laughs> ด้วยทุน หนึ่งพัน บาทนะครับห้าสิบเก้ามันมันเป็นเศษที่อยู่ในในเกมอยู่แล้วนะครับ เอ่อถอนไม่หมดเพื่อนเหลือเศษเศษไว้บ้างอย่าถอนหมดหน้าตักเพื่อนเดี๋ยวถอนหมดมึงถือเคส นะครับ <laughs> ก็ ไปกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับบอกแล้วนะว่า เอ่อต่อไปนะครับจะนำเทคนิคการนำเสนอวิธีการกดต่างๆนะครับวิธีการเล่นนะของแต่ละ คนแต่ละท่านนะครับทั้งเพื่อนสมาชิกและก็ใครที่แนะนำผมมานะครับผมจะเอามาทำเป็น คลิปวิดีโอนำเสนอให้ใน ช่องนี้แล้วกันนะครับช่องบินเข้าไป เอ็กซ์ หนึ่ง นะจ๊ะ ไปเลยเพื่อน auto สามสิบครั้ง นะครับได้ไม่ได้ก็ลงเหมือนกันนะครับเทคนิคใครได้ก็ลงเทคนิคใครไม่ได้ก็ ก็ลงนะครับ ขอแค่กำไรเพื่อน อย่างน้อยๆกำไรหนึ่งเท่านะครับต่อเทคนิคนะก็จะเลิกเลยนะครับโอ้โหลุ้นฟรีสปินก่อนเพื่อน มา โอ้ยเยียดเข้าเฉยมึง มึงครับ หมุนล่างก่อนเพื่อน หมุนล่างก่อน เออสิบสองแล้ว หมุนล่างทีนึง เรากดล่างสามบนหนึ่งไปเลยนะ เออ ได้หมุนอีกทีนึง โอ้ยหมุนติ้ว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 โอ้โหเชี่ยอุ้ยผ่านเฉยมาไปเลยดีกว่านะครับอันตรายแบบนี้ อ๋อเดี๋ยวมันมีตารางการทำ เอ่อการกดของวงล้อนะครับอันนี้ผมก็ได้มาเหมือนกันนึงครับซึ่ง โอ้ยแปะนอน แปะนอนแปะนอนมาก่อนเลยสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทเพื่อนครับโอ้โห อ่ะผมมีตารางการหมุนวงล้อนะครับ เอ่อเดี๋ยวยังไงก็จะเอามา present ให้ดูแล้วกันนะว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะครับสำหรับตารางการหมุนวงล้อของเกมอาแปะนะครับ บางคนบางท่านอาจจะมีแล้วนะครับ ก็ขอเสนอให้กับท่านที่ยังไม่ได้มีแล้วกันนะ ใช้ดีไม่ดีใช้ได้ไม่ได้อย่ามาว่าผมแล้วกันนะผมก็ของคนอื่นมาเหมือนกันนะเพื่อนนะ <laughs> ก็รวบรวมเทคนิคนะครับเอามาใช้กัน โอ้โหเหี้ยแปะมาทีเดียว หลังจากนั้นเงียบกริบ โอ้ไปนอนไปนอนไปง่วงโง่เก้าร้อยยี่สิบโอ้โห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 เพื่อนครับสองรอบติดแปะง่วงเหรอ <laughs> ก็ เออเว็บที่ผมเล่นมันปรับปรุงนะครับนี่เปิดมาเรียบร้อยโอ้โหฉลองแปะกูกูฉลองแปะ <laughs> โอ้ประทัดมาเพื่อน เฮียกำไรหนึ่งเต้าเฮ้ย scatter เพื่อนขอ scatter ตัวเพื่อน ปั๊บ ปันผลือเลยพี่น้อง <laughs> เอาเด บวกเพิ่มมาอีกสิบครั้ง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้บวกเพิ่มมาสิบหรือแปดวะ โอ้ยกูมัวแต่ดีใจ ประทัดมาประทัดมา ประทัดมา ประทัดมา มาประทัดมาลูกเคเพื่อนลูกเคมา เออเอาดิลูกสิบมาอุ้ยแปะแปะแปะหัวโลแปมแปม แปะหัวโลแปมแปมเฮียไม่ออกแปะเพื่อนครับกูจะได้แปะแอททริก เอ้ย นิดเดียวนิดเดียว มีเจ็ดหมุน ตอนนี้ สองพันแปดร้อยแล้วเพื่อน บอกแล้วนะครับขอแค่กำไรหนึ่งเท่าต่อหนึ่งเทคนิคได้ไม่ได้ก็ลงเหมือนกันนะครับ โอ้ยเพื่อนเข้า free spin ก่อนเพื่อนเข้าเข้าเข้าเลยเพื่อนเข้าเข้าเข้าไปดิเอาเข้าไปเพื่อนเพื่อนเออไอแปรเออเฮ้ยปาทัดมาอีกแล้วปาทัดมา ปาทัดมา อะไรมาอีก มา มาดิ มึงอย่าว่าว อย่าว่าวนานเพื่อนเข็ดมือ อย่าว่าวนานเพื่อน โอ้โห ลูกเจมาอะไรมากูดีเจหมดตอนนี้เฮ้ยไปอูแล้วแปมแปมอุ้ย วันนี้มันวันอะไรวะ <laughs> โอ้โหอุ้ยลูกเอเพื่อนโอ้เฉียดลูกเอลูกเคมาก่อนเลย เคด้วยเคด้วยเออเคด้วย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าค้างนะอย่าค้างนะไม่เอานะไม่เอานะ ลูกเคมาอีกเลยเพื่อนขออะไรต่อเนื่องขออะไรไปที่ลูกเจเพื่อนขอลูกเอหน่อยเพื่อน ขอลูกสิบ ลูกเอเออกูจะได้ลูกเออย่างเดียวตอนนี้ <laughs> ไม่ไม่สนใจอย่างอื่นครับลูกเจต่อเนื่องชิงฉับกับกองเพื่อนชิงฉับกับกองเพื่อนเชี่ยไม่มาว่ะ โอ้โหได้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทไป สามพัน แล้วนะครับโอ้โหขอบคุณ ขอบคุณเทคนิคเทคนิคแรกที่เราได้วันนี้เพื่อนๆครับ สำเร็จ สำเร็จโอ้โห อย่างโหดเพื่อนหรือว่ากูฟุก เออฟุกไม่ฟุกพิมพ์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับ จบ จบฟุกก็ไม่เป็นไรฟุกก็กำไร <laughs> สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทด้วยครับโอ้ยยาละกะไอยาละกะปั๊บก็ไป <laughs> เทคนิคในสำเร็จก็ปั๊บก็ไป yeah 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 โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่ชอบคอนเทนต์นี้ชอบคลิปนี้ชอบการทำวิดีโอแบบนี้ก็กด subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะ โอเควันนี้เทคนิคแรกเราขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณช่องเป็นบาทด้วยนะจ๊ะเออเดี๋ยว คลิปต่อไปจะเป็นเทคนิคไหนก็รอชมกันได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนทุกคนครับสวัสดีครับบาย